เอานะพี่น้องเปิดภาพมากาบ่าวพรก็มาอยู่ที่บ้านสองแม่ลูกคือเก่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง ซึ่งรู้สึกว่าช่างเพิ่นบ่มาเนาะมื้อนี้ ถ้ามาก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องฝนตกแล้วเพิ่นบ่มา ซึ่งมื้อวานนี่เพิ่นก็มา กบไม้หน่อยเดียวเนาะเพิ่นก็กลับเนาะมื้อวานนี่เพราะว่าเพิ่นมาช่วงบ่ายๆมื้อนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วเนาะ ถ้าว่าบ่าย 3เพิ่นมาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก 5 โมงเพิ่นก็เลิกเนาะ แต่ว่าเฮือนแม่คำตาก็ยังบ่ทันได้คืบหน้าอิหยังเลยเนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ก็มีแต่วงกบบานประตูมาส่งเนาะ ถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่ความคืบหน้าก็ ค่อนข้างจะหลายกว่านี้อยู่เนาะพี่น้อง และก็ส่วนไม้ตรงไม้ขาวนี่บ่พอเนาะพี่น้อง ไม้ตรงนี่รู้สึกว่า 5 โตทางช่างเพิ่นบอก แล้วก็ไม้ขาวนี่ประมาณ 10 โตเนาะ มันบ่พอ แต่ว่าเพิ่นก็สั่งนำเพิ่นหั้นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้หรือบ่ตอนนี้เนาะ ฝนตกก็ซามมื้อนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใดจั่งสิหวิดพายุ โต เฮ็ดเฮือนยามนี้ก็ ลำบากแน่ มาก็พอดีเจอทาง แม่คำตา น้องแนนนา สบายดีตอนแลงๆ
สบายดี
สบายดีแม่คำตา
สบายดี
เฮ็ดอีหยังน้อ
ต้มหน่อไม้
โอ้ ต้มหน่อไม้กินมื้ออื่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้หยุดโรงเรียนคือเก่าบ่น้องแนนนา
โดย
หยุดคือเก่า
โดย
ฝนตกแล้วเพิ่นบ่ได้เข้าแล้วเนาะ อยู่ทางนี้
โดย
<laughs> เพิ่นหยุดเบิดโรงเรียนเลย
บ่มีอาจารย์เนาะ อาจารย์ก็บ่ได้มา
เป็นจั่งใดดังลุกเนาะถ่านนี่
โดย
โอ้ ก็มันสิลุก เพิ่นใส่ฟืนนำ หน่อไม้ช่วงนี้มันอยากขึ้นเหี่ยวแหละ ภาษาลาวเอิ้น
แม่น
ส่วนหลายคนไปหาหน่อไม้ก็ต้องใช้ขอเนาะ
แม่น
ต้องใช้กอ ขอผู้ละอัน ผู้ละอัน ขอก็ประมาณ 3 เมตร 4 เมตร พอได้เกาะ มันขึ้นเหี่ยวแล้วเด้
โดย
บ่คือยามมันออกใหม่ได๋ บางคนก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ เอาไว้กินยามลงยามแลง
แม่น ดอง
บางคนนี่เฮ็ดหลายเลยนะ เฮือนไฟเต็มแต่หน่อไม้ถุง บางคนเฮ็ดเป็นก็ บ่ส้มหน่อไม้ถุง
บ่ได้ส้มค่ะ ข้อยบ่ได้กินปีกายนี่ค่ะ
แต่รสชาติมันก็บ่คือยามฤดูกาลมันดอกเนาะ แต่ก็พอได้กินเด้ เวลาเฮาบ่มีของอยู่ของกิน น่าจะเป็นหน่อไม้ไล่เอ๊ะบ่แม่นหน่อไม้ไผ่เนาะ
น้องไม้กระสะ
หน่อไม้กระสะบ่นี่
แม่น น้องไม้ไผ่มีได้นำประสูได้บ่อยู่บ้านอันนั้นเนาะมีน้ำประสูก็มีน้องไม้ไผ่แคมเซ
หน่อไม้ไผ่หน่อไม้มันลื่นๆหน่อยเนาะ
แม่น
ยอดแดงๆ
อันนี้น้องไม้อันนั้นน้องไม้กระสะ
บ่สิปอกต้มพี่น้องเอ้ย
เอามีดแล้วล่ะ ฮะเอา ไม่ใช่หมอ
การต้มหน่อไม้ระหว่างต้มใส่พื้นกับใส่ถ่านตัวใดจะว่าสุกไวกว่ากัน
สำคัญ
จำกันบ่
แม่น
เพราะว่าพื้นได้สุกง่ายกว่า พอเฮาดังลุกทุน
ผืนก็หันลูกบ่เอา ผืนก็หาดังลูกอันนี้เฮาดังแต่บ่ได้ดังลูกมีแต่อันนั้น
ถ่านน้องเบยเนาะพี่น้อง มีถ่านถือว่าสบายอีกแบบได้
แม่น
ปิ้งย่างดอก สบาย
อันนี้มีแต่เฮาค้างปะแล้วก็มันก็ลุกมานี่ คันผืนนั้นเฮายังว่าดัง เที่ยวไปดัง
น้องแน่นนานี่รู้สึกว่าหยุดโรงเรียนนี่บ่แม่น3มื้อนี่แล้วบ่
แต่มือวันขาน
ปาโต
พุธ วันพุธบ่แต่มือเฮายอเฮือน
บ่ได้ไปโรงเรียน
สิวันพุธจังได
มื้อนี้ก็วันหยังมื้อนี้
วันศุกร์ ไปก็บ่มีอาจารย์นะ
คานพุธพฤหัส3มื้อแล้วศุกร์4มื้อนี้
แม่น
ปาโต สร้างเพิ่นน่าจะบ่มาแหละเนาะค่ำเลย
บ่มาเด้อ
เมื่อวานนี่เพิ่นเหตุผลที่เพิ่นมาข้อยรู้ เพิ่นอยากเบิกเงิน
แม่น
<laughs>
ผู้หนึ่งหันผู้หนึ่งหัน บ่ปานใด
พอบ่าย 3เมื่อวานเพิ่นมาเนาะพี่น้อง
อืม
เหตุผลที่เพิ่นมาเพิ่นอยากมาเบิกเงินแต่เพิ่นก็ได้เบิกไปแล้วนะพี่น้องบ่ลาจ่ายแล้ว 8 ล้าน
อืม
ก็ยังเหลืออยู่10 ล้านตอนนี้ เพิ่นเบิกไปใช้หั้นแหล้ว เพราะเพิ่นอยากเบิกแต่มื้อวันก่อนแต่ว่าทางชุมเฮาบ่ได้เข้ามา
เออพี่นายสร้างผู้หนึ่งหันบ่ปานใดดอกเพิ่นหันเพิ่นหันมีเงินดอก หาเงินจ่าย
แต่มื้อนี้ฮะเป็นเวลา
บ่แม่ 2 โมง
เวลาค่ำๆแล้วนะพี่น้องเพิ่นบ่มาแล้วล่ะมื้ออื่นบ่ละ
มาเด้อ
อีกอย่างบ้านเพิ่นก็เวลาฝนตกหนักๆบ่สิความครัวจมบ่ได้
ไป
เพราะว่าแถวนี้น่ะเป็นคล้ายๆแบบพื้นที่ส่วนหลายเป็นเซเนาะพี่น้อง เวลาฝนตกก็จะความบ่ได้เพราะว่าเขตแถวนี้น่ะ
อืม
ยังบ่มีสะพานความ เพิ่นมีแต่เฮ็ดครัวจมแล้วก็ครัวอู่เป็นบางส่วน
อืม
ครัวอู่ก็บ่ได้แม่นว่าเชื่อมโยงกันทุกหมู่บ้าน ครัวอู่มีแต่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง
อืม
ครัวอู่เพิ่นก็สร้างแต่ปี2008จนตอนนี้ปี2025หลายปีเลยเนาะพี่น้องครัวอู่ แต่ก็มีประโยชน์หลายเนาะครัวอู่พอได้ชาวบ้านความ
โดย
รถมอเตอร์ไซค์รถตอกๆความได้ งัวควายจูงความได้ ขัวอู่ ถือว่าได้ใช้ประโยชน์อย่างหลวงหลาย ต่อมาเพิ่นก็เฮ็ดขัวจมเนาะพี่น้อง ขัวจมเฮาก็สร้างแล้วปีนี้ สร้างแล้วหว่าง
อืม
2-3 เดือนที่ผ่านมา เพิ่นสร้างช่วงยามแล้ง ก็สามารถรถหนักๆ ก็เวลายามแล้งก็เที่ยวได้ ส่งปูน ส่ง
อีกเอาไปบะบะบะ
พวกหินทรายนั่นแหละนะพี่น้อง
อีกเดี๋ยวบ่ได้เลย
แต่ว่าถ้าว่ามีสะพานข้ามนี่คือสิคักแถวบ้านเพิ่น
ได้ดูบ่
เวลายามฝนยามหยังก็รถบรรทุกเที่ยวได้
อืม
แต่อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแต่ขัวจม ขัวจมก็ใช้มูลค่ามาละมหาศาลเด้อพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้ สะพานแฮ่งบ่เว้าเลย 1,000 ล้าน 2,000 ล้าน 3,000 ล้านกีบพู้นแหละเนาะ
อืม
ประมาณ 4-5 ล้านบาท ก็บ่กว่าพี่น้องเอ้ย เป็นตื้อ ภาษาลาวเอิ้น
อืม
10 ตื้อ
เป็น
20 ตื้อ ไปว่าซั่น 1 ตื้อก็ 1,000 ล้าน
อืม
แต่ก่อนมีโกดเด้อพี่น้องเอ้ย ตื้อแล้วก็โกด โกดแฮ่งหลาย แต่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วโกดนี่ ใช้ตื้อเอา โกดนี่น่าจะ 10 โกดนี่น่าจะหมื่นพัน หยัง หมื่นล้านบ่ แต่เพิ่นบ่ได้ใช้ มันหลายเกินไป 1 ตื้อ 1 ตื้อกีบ เท่ากับ 1,000 ล้าน แม่นบ่ น่าจะแม่นละ ถ้า FC คนลาวรับชมอยู่ในขณะนี้ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อ 1,000 ล้านเท่ากับ 1 ตื้อบ่ 1,000 ล้านเท่ากับล้านบาท ประมาณล้าน ล้านหน่อยๆ นี่แหละ เจ้าก็มักอยู่บ่แม่
ยัง
ต้มหน่อไม้นี่
มัก
ส่วนมากนี่เจ้ากินกับหยังส่วนหลาย
แจ่วส้มก่อนนะ
แจ่วส้ม
โดย
แจ่วบักเผ็ดแล้วก็บีบบักนาวใส่นี่บ่
โดย
ถ้ากินกับพวกป่นปลาป่นกบได้ซะ
กินคือกัน
กินคือกัน
กินเมี่ยงหั่นจ้ะ แล้วก็ตำบักหุ่งกินกับ
ยามนี้เขตนอกเฮาเนาะ ก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละเป็นอาหารหลัก คนเป็นกระพุ้งกระเพาะก็หน่อไม้นี่แหละ พิษได้หน่อไม้เนาะ
พิษนะ
หลัก
ๆ เคยกินแล้วพิษก็กิน
หน่อไม้นี่แหละพอได้กิน บ่าวพรเชื่อว่าคนที่อยู่เขตนอกก็น่าจะเข้าใจ อาหารหลักก็คือหน่อไม้ ยามฤดูกาล ตำบักหุ่ง ต่อมากะจิลุงจิหล่อ ยามนี้กะมีปลาเนี่ยเป็นบางส่วน ปลาลง ลงต้อน ลงหลี่ ມີທັງ
อืม
ຕ້ອນ ໂຕ່ງ ຫຼີ່
แม่น
ໄຊ ມີສີ່ຢ່າງໄດ໋ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ ຄືກັນ.
แม่น
ໄຊນີ້ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ໃນອັນນ່າ ໃນໄຊເນາະ ໃນໄຮ່ນາ ໃນໄຮ່ນາໄຫຼລົງແບບເປັນຮ່ອງນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ຄັນນານະ. ແຕ່ວ່າຕ້ອນນີ້ໃສ່ໃນຮ່ອງ
แม่น
ຫຼີ່ນີ້ກໍໃສ່ໃນຮ່ອງ ໂຕ່ງນີ້ໃສ່ໃນຫ້ວຍ.
ใส่สอนใส่ลี่
ອັນນີ້ກໍ ອະທິບາຍ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະ.
แม่น
ໂຕ່ງນີ້ຄືໃຫຍ່ສຸດ.
อืม
ແລະກໍຍາມນີ້ກໍເປັນຍາມທີ່ຊາວບົງຊາວບ້ານໄດ້ປາແດກກັນນະພີ່ນ້ອງ. ປາລົງຕ້ອນລົງຫຼີ່ນີ້ກໍເພິ່ນກໍຈະເລືອກແລ້ວກໍເອືອບໃສ່ຮຳໃສ່ເກືອແລ້ວເອົາໄວ້ກິນຍາມແລງ.
แม่น
ປາແດກດິບ
แล้วนำแปลกูอีกอะไร
ປາແດກປາຊິວເດ້ ເພິ່ນກໍຍັງນິຍົມກັນກິນຢູ່ແຖວນີ້. ແມ່ຄຳຕາກໍຍັງກິນຢູ່ແມ່ນລະວະ
กิน
ປາແດກປາຊິວນະເນາະ.
แม่น การเขาก็บ่มีเนาะหน่อไม้ขายมีแต่หน่อไม้กระสะคือกัน
ຖ່ານເບິດແລ້ວບໍ່ສອບໜຶ່ງຍັງເນາະ ກຳລັງ ເບິດເຄິ່ງໜຶ່ງ ໄດ້ຢູ່ດອກເດືອນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ยัง
ຕູບເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຮົ່ວແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້
บ่
ສ້ອມແຊມຫຼາຍຢ່າງເລີຍ. ຝົນຕົກລົງມາ ເອົາຢູ່ເລີຍ. ອີກປະມານ 20 ວັນເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ແລ້ວ ຄິດວ່າ
อืม
20 ວັນຂ້າງໜ້ານີ້.
ไม่ใช่แบบนะ มา มา เคยมาแกะ ต้มซึ่งอันนี้กาบมันจังบ่นะ สีแดง <laughs> ใช่จ้ะ
ยาได้สัญญา
ได้ไง ได้แทน
จะหล่อห่วงหรือบ่ยังเด้อเนาะ
ยัง มันไม่ได้เป็นผวยมันฝนตกมาเลยมันเฮ็ดได้
หาควยยาก
เลย บ่
จะได้ยามเกี่ยวข้าวก็บ่อึดได้จะรอก็ได้
บ่อึดก็มันเป็นขี้ย่างเลยเด้ค่ะมันจะนะ
ถ้าเป็นไข่นำเนาะไข่เต็มท้อง
มันยังหมดเลยเด้ไข่ค่ะเดือน11นี่แหละไข่
บ้านของเพิ่นยามเกี่ยวข้าวได้เป็นไข่อลุลึง
มันจะเป็นขี้ย่างแล้วทองค่ะ อ่ะไปทอกทิ้งลูกไป
ได้เท่านี้บ่
ฮะ
อันนั้นมีแต่กาบเนาะโอ
ครับ
้ ได้เมนูกินแลงแล้วเพิ่นก็ว่าเนาะ
นี่ฮะ อะโก้ ทอกอีกเด้อ
แม่จากใคร
บัดเฮาซ้อม ต้มจะเราก็ยิ่งน้ำออก
ต้มใส่เกลือมันอยากจืดไวบางคนบอกว่า
โอ้ยคม คมใส่เกลือ ใส่เป็นนัวน้ำตาลเห็นบ่
ว้ายอย่าใส่แล้วก็กินน้ำนี่
บ่ยากว่า
<laughs> เขาบ่อยากหับโซเดียมหลายเกินไป
บ่ค่อย บ่ค่อยใส่เป็นนัวใส่
โซเดียมแล้วก็หวาน ต้มธรรมชาติ
ไปใส่เกลือให้คมมันนั่นจืด
โซเดียมก็กินน้ำอาหารทั่วๆไปแล้วหวานก็กินน้ำอาหารทั่วๆไปแล้วยังสิไปใส่น้ำมันอยู่โย่
<laughs>
ร่างกายหับบ่ไหวเด้อนี่ คนเป็นความดันไขมันนี่ครับบ่ให้กินโซเดียมหลายเด้ เกลือก็คือกันได้เค็มได้ เอาเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งกระท่อมกระแทมเพิ่นก่อน นี่เด้ ยามนี่ถ้าไผบ่มีน้ำนี่เอาอันนี้มากาง เอาอันนี้มีกางแล้วก็เฮ็ดเป็นตัวโลงแล้วก็ตองโต่งเอา โต่งเอาเป็นได้น้ำพ่นใสๆกิน นี่เนาะพี่น้องใส่ที่น้ำพ่นนี่
แล้ว
น้องนั่นนะ นี่ได้น้ำนี่ ใส่คักได้ ดีกว่าน้ำเซ หลายเท่าได้ น้องเฮ็ดไปสิบ่
โดย
แม่นน้องบ่เฮ็ดไปสินะ โอ้เฮ็ดเอาน้ำแม่นี่เด้นี่ ตักมาเข้า แต่ตัวนั้นมันอยู่น้ำอนาห่มไม้เนาะแล้วมันแดงๆเด้ ถึกใบขามใบไม้ไผ่บ้าน แดงๆแต่ตัวนี้จะใส ใสคักอีหลี
น่าจะได้ไม่เอาพอมาแล้วนะเนี่ย พอมายัง
คือฝนบ่ได้แฮงนะพี่น้องตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดน้อยๆแต่ว่า หลายหลายหลายเม็ด พันเม็ดหมื่นเม็ด ก็ได้เป็นน้ำหลาย แต่ละหยุดมีค่าพัดว่า เดี๋ยวแวะมาเบิ่งอาณา ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก่อน นั่นเด้พอมาบัดนี้พอเกี่ยวแล้วนะพี่น้อง จนว่าอยากกอบพู้นแหละ แต่ว่าเพิ่นยังคาพายุอยู่ถ้าบ่คาพายุเพิ่นถ้าบ่คาพายุเพิ่นก็จะ เกี่ยวแล้วล่ะ เพิ่นก็ใช้แต่อ้อมๆตามเขตแดนเนาะ ช่างบ่มาพี่น้องเอ้ย อ้าวมาเจอบาวลาบาดนี่
สวัสดีเด้อ
มาแต่ใช้บาวลา
ฮะ มา <laughs> มาที่มาตายนี่แหละ
เออ
เออ โดยโดยโดยเป็นอะไรบ่พร
ฝนตก ฝนตกก็บ่ได้อยู่สุมเฮาเนาะ
เออ
ลุยมา
ลำบากอะไรว่าจะเข้าไปหาน้องตุ้ยมื้อนี้ว่าสิเข้าไปกะ
บ่พรมาแล้วจากหาน้องตุย
เออเวลายังบ่ทันได้ไปอยู่เพราะว่า
ลุยเข้าไปรถล้มสองเทื่อ
ว้า
โอ้ยว่ะ
อัน แรกๆอะเว้ากันว่าสิแก้วัสดุแล้วอันไปให้อันทางน้องตุ้ย
อืมเพิ่น
อันน่ะเกี่ยวกับอันหางลิ้นน่ะเด้
โอ้
แล้วก็ปูนแน่ผมปูนซื้อพออะไรซื้อพอเข้าไปแล้วบ่อะ
ยังบ่ได้ซื้อเลยเข้าไปบ่ได้
ฮะ เขาก็ว่าสิซื้อปูนนั่นแหละไปแก้บันไดนั่นแหละแล้ววันนี้มันฝนมาตกเอาใส่ปูนปูนมันสิเปียกวันนี้
บ่มีแพยางอ้อมบ่
บ่มีแพ้แล้วก็บ่ยากกับผักเข้าผักสังกะสีก็เลยมันแก้ไปบ่ได้บาดนี้ฝนตกลินหมดมือเนาะแล้วย่านปูนกับข้าวเปียกบัดนี้แล้วก็ย่านแผ่นเรียบเปียกน้ำแน่
อืม
ก็เลยว่าโจ๊ะสงสัยสิได้ไปมื้ออื่นนี้3มื้อเลยโจ๊ะนี่
มื้ออื่นตกอีกก็บ่ได้ไปอีกนะ
<laughs> ก็มีแต่สิไปอัปเดตแล้วไปบอกซุเพิ่นถ่าแล้วว่าถ่าก่อนนะฝนมันตกแห้งหรือทางมันเข้าไปลำบากเนาะ
<laughs> อืม
แต่เวลาก็จะได้เข้าไปจะหน่อยอะไรนี่มัน
อืม
อัน เพื่อมัน บ่ได้ไปอัปเดตเพิ่นแล้วก็สิไปบอกเพิ่นอย่าเพิ่นสร้างเพิ่นรอ
บ่พรซื้อตะปูไปให้เพิ่นบางอย่างนี่ตะปูกับอันน่ะ
อื ม
พวกบานพับลูกบอกไอ้พวกกลอนพวกหยังนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
คืบหน้าไปแล้วบ่แต่ว่าบันไดเพิ่นยังบ่ทันได้แก้เนาะเพิ่นทาปูนนำว่าล่ะเนาะ
มันบ่ทันได้แก้รอปูน
อ๋อโดยโดยโดย
อืม
นั่นแหละก็ว่าสิไปบอกเพิ่นท่าแหละเนาะ
ใกล้สิแล้วเด้ประมาณ 80% เลย
หลังคาเพิ่นบ่ทันได้แอ้มหรือว่าเพิ่นยังรอน่ะอยู่หรือว่าหางลิ้นอยู่หรือว่า บ่อันด้านหลังค่ะยังบ่ทันได้แอ้มเนาะ
แอ้มแล้ว
นะ
แต่เพิ่นก็ขึ้นได้เพิ่นสิใส่อันนั่งร้านออกไป
โอ้โอ้นั่นแหละนั่นแหละโดยโดยโดย
เออ
กับผู้นี้ทางวลาก็สิมามอบเงินอันนี้นำแน่
ขอถามหน่อยเมื่อวานช่างเบิกเงินไปแล้วเนาะ
ยัง
ก็คือที่แรกบ่พรคิดว่าทางบ่ล่ามอบแล้วเมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้มอบ
แม่นสร้างก็บ่ทันได้มา
โอ้ยังบ่ทันได้มา
สร้างบ่ได้มาฝนตกลิ้น2มื้อ3มื้อแล้วบ่ทันได้มา
อันน่ะขอถามหน่อยบ่ล่าอันสมมุติว่า อันเงินค่าสร้างนำช่องบ่ล่านี่ มีเท่าใดทั้งเบิด
ทั้งเบิดหาร600เนาะ
ก็พอดี12ล้าน
มี12,800,000 12 ล้านกว่า แม่นบ่
อ๋อ
เงิน 600อัน
ฮอดบ่ บ่แม่น12 ล้าน2-3 แสนนี่บ่
ฮอดอยู่เพราะว่ามันมีเกินมาเนี่ยเพิ่นฝากเกินมา10เหรียญเด้
อ๋อ
12 ล้านกับอัน10เหรียญ
อืมๆๆๆ
ประมาณนี้แหละถ้าแต่ว่าเวลาก็บ่ได้เอาไปใช้ดอกเงินเพิ่นฝากมาทางผู้ใหญ่
แม่นทั้งซุมเฮานี่เงินถูกกีบถูกบาทคือว่าเพิ่นให้ช่อยเฮาก็จะสมทบเบิดเลยเนาะบ่ล่ะ
แม่น แม่นสมทบเลยถ้าเพิ่นบ่ได้บอก
เออ นอกจากว่าเพิ่นให้ค่าน้ำมันเฮาจั่งได้เอาอันนี้จังประมาณนี้นะพี่น้อง
แม่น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 เพราะว่าเฮาก็ต้องเพิ่นว่าให้เอามาเฮาก็ต้องให้เพิ่นเบิดเลยนะ
แม่นถูกกีบถูกบาทบางทีเฮาก็สมทบเบิด
เฮา แม่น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 
ก็เหลือยัง10 12 ล้านกว่าๆเนาะ
แม่น12 ล้านกว่าๆ
อื ม
อีกอย่างหนึ่งมันก็ที่จริงมันหักค่าอันไอ้หยัง
ค่าธรรมเนียมอีกเด้
ค่าธรรมเนียมราคาเพิ่นโอนมาหาเฮาอีกโดย
ค่าธรรมเนียมนี่สองที่เนาะ ค่าธรรมเนียมตอนโตที่เขาดึงอีก
แม่นแม่น
แล้วก็ค่าธรรมเนียมมาดึงเอาอยู่ในจุดชุมอีกก็คือสองที่พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
อ่า
และวันนี้เฮาสิจ่าย8ล้านแล้วของทางวลาก็ยังสิเหลืออยู่เบิ่ง9 10 11 12ก็เหลือ4ล้านกว่า
4 ล้านกว่า ก็
นะครับ
ไล่รวมแล้วก็ยังบ่พอ
บ่พอนะ
ยังบ่พอค่าสร้าง
ก็มีอันน่าจะมีอีกอันน่ะผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเพิ่นว่าสิเพิ่นบอกคร่าวๆ
สมทบเข้ามา
แต่ว่า แต่เพิ่นเป็นอยู่ทางอันฟลอริดาเพิ่นก็ว่าสิพาเข้ามาอันประมาณ200บ่หรือว่า 100 นี่แหละ
อื ม โอ้ก็ถ้ามีประมาณ 200-300
เข้ามาสมทบเกี่ยวกับมีหยังแหน่มันบ่พอ บ่พอ
ก็ เรื่องไม้
เรื่องไม้นะ
แม่นกำลังสั่งไปตอนนี้นะ ไม้นี่ตรงนี่5 โตข้าว10 โต
โอ้มันบ่พอแล้วเนาะมันขาดเนาะ
แม่นพอไล่ไปแล้วมาแล้วบ่พอเอาแล้ว
เพิ่นสร้างเพิ่นสิอันน่ะปรับแก้ตัวเทิงแม่นบ่เอาไปเฮ็ดไปเลื่อยขาดเลื่อยใส่ตัวเทิงแม่นบ่ยังบ่พอ
แม่นเพิ่นมีการปรับเปลี่ยนนั่นแหละ
มันปรับเปลี่ยนเนาะ
ที่จริงอะเฮาคือว่าสั่งมาเป๊ะแต่มันบ่เป๊ะทุกอย่างนะพี่น้องมันก็มีการหลุดลื่นไปนั่นแหละ
แต่ว่า เรื่องของเฮือนน้องตรงน้องตุ้ยหรือเฮือนอันนี้หาเป๊ะเบิดเนาะแต่ต้นนี้เฮาคาดไป
ก็เพิ่นว่าคิดว่าไม้แป้นอาจจะบ่พอได้
นะ
เรือนน้องตุ้ยนี่ไม้แป้นฝา
เอาแล้ว
ก็บ่พอก็ยังประมาณขั้นหนึ่งหั้นแหละ แต่ว่าทางบ่ล่ามีงบบ่เฮือนน้องตุ้ย
ยังหลายปานใดกะว่า
ไม้แป้นฮะประมาณ10กว่าหา20กว่านี่แหละ
โอ้ก็ถ้าเบิ่งก็สิซื้อเข้าไปให้น้องเพิ่นอยู่ก็มีงบอยู่
อ๋อ
ก็งบที่ว่าจะพาน้องๆไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอะไรของทางอันเอื้อยจันเพิ่น
อืม โอ้
เฮาก็สิเอาเข้าสมทบเข้าไปในหั้นเอาแหละ
อืมน่าจะ
ทางอาจารย์อยู่ทางฮ่องกงเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็รวบรวมกับหมู่คู่เพิ่นก็ผ่านทางช่องวลาเพิ่นฝากมาให้วลาว่าอยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดโลดเด้อนะเฮาก็สิถ้ามันบ่พอเฮือนเฮาก็
พอดีแล้วซะเนาะ
สิ
ทบๆเข้านั่นเนาะ
สมทบเข้าไปในหั้นนั่นแหละและที่จริงเฮาก็มันมีงบทางอันเอื้อลิซ่าแน่เพิ่นฝากไว้ให้เฮาสมทบมาแต่ว่า
เพราะว่า
คันในมื้อย่อเฮือมัน ย่อเฮือของน้องตุ้ยนี่มันสิบ่มีอาหารการกินเด้ ถ้าเกิดว่ามัน งบที่มันเหลือเวลาก็ต้องเคาะให้เบิดเลยที่ว่าเพิ่นฝากไว้
เอาไว้แบบขึ้นหรือบ้านใหม่
เอาไว้บางเทื่อซื้อข้าวของให้น้องเพิ่นเป็นข้าวปุ้นข้าวปาดหรืออิหยังอยากน้ำปุ้นน้ำหวานเนาะถ้าทั้งสองบ่พอกันน่าจะมีแม่นบ่
อ๋อ อืม แม่นๆ
เกี่ยวกับต้นนี้
ก็
ເພື່ອ
ດຽວລວບລວມເງິນ ເພາະວ່າຖ້າມັນເຫຼືອຈັ່ງໃດກໍຊິ
ເຮົາກໍມາລວບລວມກັນເນາະ.
ທາສີເຮືອນເພິ່ນ ຕ້ອງເບິ່ງກ່ອນວ່າເຫຼືອເທົ່າໃດ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ ໃນມື້ຂຶ້ນເຮືອນເຮົາກໍຈະເງິນທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນສົມທົບເຂົ້າມາ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍໄປຈັດການຢູ່ນັ້ນເນາະ.
ເອົາອອກມາໃຫ້ເບິດເລີຍ ເອົາມາໃຊ້ໃນມື້ນັ້ນໃຫ້ມັນເບິດເລີຍ ເຮົາກໍຊິບໍ່ມີ
ເພາະວ່າເງິນທຸກກີບທຸກບາດ ຊຸມເຮົານີ້ຈະເອົາສົມທົບເຂົ້າໃນຫັ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າ
ຈະບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ
ເພາະວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບອກມາວ່າ ໃຫ້ເກັບສົມທົບໃຫ້ນ້ອງ ຄືວ່າທາງຊຸມເຮົານີ້ກໍເກັບໄວ້ສົມທົບວ່າໃນຍາມທີ່ມັນຂາດເນາະ.
ແມ່ນ ຕົວໃດຂາດ
ຂາດ ເຮົາກໍຊື້ໄປໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍໃນມື້ຂຶ້ນເຮືອນນີ້ ບາງເທື່ອເງິນທີ່ມັນຄ້າງເຫຼືອ ເຮົາກໍສາມາດກວາດຊື້ອັນເຂົ້າຂອງ
ເຂົ້າຂອງຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເນາະ
ເອົາມາລວມມາຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ເບິດເລີຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ຢາກຄ້າງເງິນເພິ່ນໄວ້ນະ ແຕ່ລະຄົນນະ ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄດ້ ກໍໄດ້ບອກທຸກຄົນວ່າມັນບໍ່ມີຫຍັງລະ ຄືວ່າເຄສນ້ອງຕຸ້ຍກໍເປັນການຈົບໄປ ຫຍັງປະມານນີ້ ຖ້າແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານເບິດເນາະ.
ແມ່ນລະ
ນະ
ຖືວ່າເປັນການດີເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ຄືກັນແຫຼະ ຖ້າອັນຕົ້ນນີ້ກະມັນບໍ່ພໍອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍເກັບໄວ້ເພິ່ນ ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກະໄອ້ຝາກມາກໍເພື່ອສົມທົບຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍສົມທົບ ເອົາໄວ້ສົມທົບນະ ວ່າມັນຍັງບໍ່ພໍນະ ເນາະ.
ແຕ່ວ່າສັງກະສີນີ້ຄືວ່າຍິນຊ່ອງບ່າວນ້ອຍຊຽງລາຍເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ກະບ່າວນ້ອຍເພິ່ນວ່າຊິຮັບ ກະໂອເຄໄປນະ ຖ້າບໍ່ມີກະ
ກໍຊິໄດ້ແຈ້ງໄປໃນຄລິບເນາະ.
ກໍຊິເວົ້າໃໝ່ໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ມາຕິດຕາມອັບເດດ ແຕ່ວ່າບໍ່ຫຼ້າກໍພາຍໃນອັບເດດນີ້ສອງມື້ເລີຍ ມັນຝົນຕົກແດ່ ແລ້ວກໍໄກ
<laughs> ຝົນຕົກເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ອອກ
ຝົນຕົກກໍ 3 ວັນແຫຼະ. <laughs> ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວພອນພາຊົມເບິ່ງເຮືອນຊານເພິ່ນເລັກນ້ອຍ ກໍຊິຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນເນາະ. ກໍຍັງບໍ່ມີຄວາມຄືບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າທາງຊ່າງເພິ່ນກໍຢຸດເນາະ ເມື່ອວານນີ້ເພິ່ນກໍມາກໍເຮັດໄດ້ຄົບເລັກນ້ອຍເນາະ. ໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າມື້ໜ້າມື້ໃນກໍຊິອັບເດດເລື້ອຍໆຢູ່. ເອົາລະເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າມາພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ. ໄປແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ.